เห็นได้รู้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอันไหนที่มันไม่ดี เราก็ชำระออก สิ่งไหนที่มันเป็นกุศลเป็นความฉลาดในการสร้างคุณงามความดี เราก็รักษาไว้ แล้วก็ทำให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อเราชำระบาปทั้งปวงแล้ว ยังกุศลให้ถึงพร้อมแล้ว ใจของเราก็จะผ่องแผ้วเอง สิ่งเหล่านี้มันปรากฏขึ้นมาในใจของเรา มันถึงจะสมคำว่านิพพานะปัจจโยโหตุ วันนี้ทุกๆอย่างเห็นแล้วก็ดีงามทั้งหมด เรื่องของการให้ทานก็ดี เรารู้จักกันหมดทุกคนอยู่แล้วเรื่องการให้ทาน เรื่องการรักษาศีลก็เหมือนกัน ศีลนี่ก็ต้องเป็นศีลเป็นปกติในใจของเราจริงๆ ไม่ใช่ว่าเราไปลูบๆคลำๆ ไม่ใช่ไปขอแล้วขออีก ศีลนี่ขอครั้งเดียวเท่านั้นแหละ รู้ว่าศีลนี่คืออะไรเราก็รักษาให้เป็นความปกติในใจของเรา ไม่ใช่ไปลูบๆคลำๆ ไม่ใช่ศีลพัตตปรมาส ไม่ใช่ไปขอแล้วขออีกอยู่อย่างนั้น เราเรียกว่าถึงจะทำนิพพานให้แจ้งขึ้นมา ด้วยการประพฤติปฏิบัติ ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาในใจของเราเราก็รู้ สุขที่เกิดขึ้นมาในใจของเราก็รู้ เหตุที่ทำให้ทุกข์มันเกิดขึ้นมาในใจของเราเราก็รู้ เมื่อรู้จักวิธี เมื่อรู้จักทุกข์ รู้จักเหตุแห่งทุกข์แล้ว ก็รู้จักวิธีที่จะละความทุกข์ ดับความทุกข์ไปออกไปจาก ออกไปจากใจของตัวเองได้ นิพพานะปัจจโยโหตุ ถึงจะเกิดขึ้นมา วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็พระเถรานุเถระทุกๆรูป ให้ทุกๆท่านสมความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจไว้ทุกๆท่านเทอญ
เอาความสำนั้นแหละ นะอาจารย์เป็นให้เนาะเอาก่อนจะลาพระอาจารย์ไปครับจะสวดมนต์บทแผ่เมตตาแล้วก็จะพาไหว้พระเอาพากราบพระแล้วเขาก็จะค่อยกลับเนาะนะครับมนต์จัดไปจัดบ่มนต์จัดแล้ว
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาติ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาถปินทิกาสาราเมตาตระโคภะคะวะภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภะทันเตกิเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุภะคะวะเอตทะโวจา เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาปหุลิกตายานิกตายาวาตุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมาราธายาเอกาทาสานิสังสาปติกังคากตเมเอกาทาสสุขังสุปฏิสุขังปฏิภูชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาระคันตินาสาทิวาวิสังวาสาทังวา กมติตุวตาจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสังมุลโหกาลังกโรติอุตริอปติวิชันโตพระมโลกุปะโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภหุลิกตายายานิกตายาวาทุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมาราธายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังคาติอิธรรมโวจะภควาตาตมนาเต ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ อาทิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติอธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติอธิสายภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิอนุ ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิอโอ ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิทิสายภรณาเมตตาเจโต วิมุตติปัญจหาการเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัตตหาการเรหิโอ ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติทัสหาการเรหิทิสายภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสาเพสาตาอเวราอภยาปชานีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปานาอเวราอภยาปชานีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพภูตาอเวราอภยาปชานีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุอิเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกตเมหิสัตตหากาเรหิโอ ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุอิเมหิสัตตหากาเรหิโอ ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกตเมหิทาสหากาเรหิทิสายภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัพเพปุราธิมายาทิสายสัตตาอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายสัตตาอเว ราอภยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสาเพทาขินายทิสายสาตาอเวราอภยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสาเพปุราธิมายอนุทิสายสาตาอเวราอภยา ปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายอนุทิสายสาตาอเวราอภยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสาเพอุตรายอนุทิสายสาตาอเวราอภยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสาเพทาขินายอนุทิสายสาตาอเวราอภยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสาเพเหติมายทิสายสาตาอเวราอภยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุสาเพอุปริมายทิสายสาตาอเวราอภยาปชานีคา สุขีอัตตนังปริหารันตุอิเมเหทะสหกาเรหิทิสายภรณาเมตาเจโต วิมุตติ